สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าการ Reboot สำหรับตัว router ซิมกันนะครับผม ก่อนอื่นให้เข้ามาที่หน้า login ของ router นะครับ เป็น 192.168.1.1 นะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อผ่านทางสาย LAN หรือว่าทาง Wi-Fi ก็ได้ แล้วก็กด login เข้ามา ทีนี้จะเป็นหน้าหลักนะครับ ให้เรามาที่หัวข้อที่เขียนว่า Advanced แล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า System Tool นะครับผม แล้วก็ดูตรงคำว่า Reboot นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีหัวข้อที่เขียนว่า Manual Reboot คือกดปุ๊บก็จะเครื่อง Reboot เลย หรือจะกดเป็น Schedule นะครับผม เป็นตารางการทำงานให้เครื่อง Reboot สามารถเลือกเป็นทุกวันก็ได้นะครับ เป็นช่วงเวลานี้ตี 3หรือทุกสัปดาห์นะครับ สามารถเลือกวันได้เลยจันทร์ถึงอาทิตย์ หรือเป็นทุกเดือนนะครับผม ก็จะมีให้เลือกตามวันที่นะครับผมว่าเป็นเดือนไหนบ้างอะไรเงี้ยครับผม แล้วเราก็กด save ได้เลยครับผม ก็เรียบร้อยนะครับไว้โอกาสหน้าจะมารีวิวการตั้งค่าต่างๆเพิ่มเติมนะครับผม สวัสดีครับผม